พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจัดพิธีเปิดสอบธรรมศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2556 คณะกัลยาณมิตรพร้อมทั้งน้องๆนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันปลูกต้นดาวรวยเพื่อนำไปร่วมโปรยต้อนรับพระธุดงค์ในโครงการธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพุทธฮัมบวกประเทศเยอรมนีจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองฮัมบวก ด้านวัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีฉลองครบรอบ 10 ปีวัดพระธรรมกายเท็กซัส ติดตามได้ในข่าว DMC News สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DMC News ประจำวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ค่ะ
และสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะที่รับฟัง DMC News ทางสถานีวิทยุ FM 102.25 MHz และ AM 1521 kHz ด้วยค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วันพระราชทานศพสมเด็จพระพุทธาจารย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วันพระราชทานศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนอดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอดีตกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร โดยภายในงานพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนากันจากนั้นพระสงฆ์4 รูปสวดธรรมคาถาและพิธีกรรมสวดพระอภิธรรม ในการนี้นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเข้าร่วมพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้วัดสระเกศราชวรมหาวิหารได้เปิดให้ประชาชนสามารถเดินทางเข้าสักการะเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ณศาลาการประเรียนวัดสระเกศและร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ในเวลา 19 นาฬิกาไปจนถึงวันออกเมรุ ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2557 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงประกอบพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุหลวง หน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร
สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจัดพิธีเปิดสอบธรรมศึกษาประจำปีพุทธศักราช 2556 ค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเปิดสอบธรรมศึกษาทุกระดับชั้นประจำปีพุทธศักราช 2556 ในการนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์แม่กองธรรมสนามหลวงได้มีพระบัญชาให้พระพรหมมุนีรองแม่กองธรรมสนามหลวงเป็นประธานเปิดโครงการสอบธรรมศึกษาทั่วประเทศในระดับนักธรรมชั้นตรีโทและเอกณหอประชุมโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีในโอกาสนี้นายพนมสอนศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าการศึกษาของเยาวชนในอดีตมีรากฐานจากการใช้หลักพุทธธรรมมาอบรมสั่งสอนวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมไทยโดยได้รับการหล่อหลอมจากคำสอนของพระพุทธศาสนาจนกล่าวได้ว่าวิถีพุทธคือวิถีไทยจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเอาหลักพุทธธรรมมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการจัดการการศึกษาซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนธรรมศึกษาที่สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมพร้อมทั้งสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้แก่ตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ สำหรับการสอบธรรมศึกษาณสนามสอบโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีในครั้งนี้มี 6 ศูนย์สอบประกอบด้วย 1. วัดอาสาชนะสงคราม 2. โรงเรียนผ่องพลอยอนุสรณ์ 3. โรงเรียนวัดทิพาวาส 4. โรงเรียนโสมภาพัฒนา 5. วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร และ 6. โรงเรียนวิสุทธิกษัตรี ซึ่งการสอบธรรมศึกษาประจำปี 2556 นั้น มีผู้สนใจสมัครประกอบด้วย นักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ และประชาชนทั่วไปกว่า 2 ล้านคน จากสนามสอบทั่วประเทศกว่า 4,000 แห่ง
ที่คาดหวังก็คาดหวังว่าอยากได้นำธรรมะเผยแผ่เข้าไปสู่เด็กเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเด็กมีปัญหามาก ก็เลยอยากนำธรรมะ เข้าไปสู่เด็กให้เด็กได้เรียนรู้ธรรมะแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็ปีนี้เราก็จัดลงลึกเข้าไปถึงตั้งแต่เด็กชั้นป .1 จนกระทั่งถึงป .6 พอเราตั้งแต่น้อยๆไป แต่ที่ว่าเราคิดว่าให้ทีละเล็กทีละน้อยคิดว่าเด็กมันก็จะซึมซาบ ให้เด็กซึมซาบเรียนรู้ธรรมะได้ก็คิดว่าปัญหาของสังคมก็อาจจะน้อยลง
ทางสนามหลวง แผนกธรรม ก็จะมี การปรับปรุงความสอดคล้องในด้านการศึกษามากยิ่งขึ้นให้ทำทันตามเทคโนโลยี ก็ได้ออกข้อสอบ สื่อทางอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งข้อความตามไลน์จะเป็นการศึกษาทางไกลได้ง่ายที่สุดเพราะ เล่นง่ายเล่นฟรีก็ได้โทรหากันก็ได้
การเรียนที่สอนอยู่ก็นักเรียน ให้ความสนใจพอสมควรนะพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงก็ จะ อยู่ในทางที่ดีขึ้นกราบพระรัตนตรัยได้อย่างถูกต้องอันนี้ที่เราสามารถมองเห็นการสวดมนต์ การไหว้พระ สามารถที่จะทำได้
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดแผนกลยุทธ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยสู่การปฏิบัติ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยทั้งส่วนกลางวิทยาเขตวิทยาลัยทั่วประเทศโดยผู้แทนบุคลากรรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดแผนกลยุทธ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยสู่การปฏิบัติระหว่างแผนงานประจำปีพุทธศักราช 2556 ถึง 2565 ซึ่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้เร่งพัฒนางานบริหารในองค์กรตามมาตรฐานสถาบันอุดมศึกษา ในการนี้พระราชบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นประธานในพิธีเปิดณโรงแรมเชียงใหม่ฮิลล์ 2000 จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมุ่งเน้นแผนงานขยายโอกาสและพัฒนาคุณภาพการศึกษาผลิตบัณฑิตให้มีความรอบรู้ในหลักพระพุทธศาสนาและสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่สังคมในระดับชาติหรือนานาชาติสร้างงานวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งด้านวิชาการและด้านบุคลากรที่มีคุณภาพในการบริหารจัดการภายในองค์กรให้เป็นที่ยอมรับของสังคมภายนอกอย่างน่าภาคภูมิใจของสถาบันการศึกษาพระพุทธศาสนาสืบต่อไปตลอดกาล
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ส่งหนังสือไปยังครูเพื่อแนะแนวการศึกษาสำหรับเด็กโดยมุ่งเน้นให้เด็กเลือกเรียนที่เหมาะกับตัวเองค่ะ รองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศโดยขอให้ผู้บริหารสถานศึกษาและครูโดยเฉพาะครูแนะแนวของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการตามแผนปฏิบัติและใช้กระบวนการแนะแนวเพื่อผลักดันนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่จะให้มีการเพิ่มสัดส่วนนักเรียนอาชีวศึกษาต่อสามัญศึกษาเป็น 51:49 ภายในปี 2558 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้การแนะแนวถือเป็นส่วนสำคัญและจะเกิดผลดีต่อเด็ก เพราะจะทำให้เด็กทราบว่าตนเองมีความถนัดและความสามารถในด้านใด ซึ่งจะทำให้เด็กเลือกศึกษาต่อได้อย่างเหมาะสมกับตนเอง และประสบความสำเร็จในชีวิตสำหรับแนวปฏิบัติที่แจ้งไปยังเขตพื้นที่ต่างๆนั้น อาทิ ให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด เพื่อกำหนดแผนการรับนักเรียนปีการศึกษา 2557 พร้อมกันนี้ในเขตพื้นที่การศึกษาทำข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถานศึกษาสังกัดอื่น ๆ ที่เปิดการสอนสายอาชีวศึกษา และผู้ประกอบการต่างๆ เพื่อจัดกิจกรรมสนับสนุนให้เด็กมาเรียนสายอาชีวศึกษาเพิ่มมากขึ้น ตามเป้าหมายที่วางไว้ อาทิ การพานักเรียนเข้าเยี่ยมชมสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษา การเข้ามาแนะแนวการเรียนต่อสายอาชีพเป็นต้น
คณะกัลยาณมิตรพร้อมทั้งนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกันปลูกต้นดาวรวย เพื่อนำไปโปรยต้อนรับพระธุดงค์ในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนี เมื่อเร็วๆนี้คณะกัลยาณมิตรอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมใจกันปลูกต้นดาวรวย เพื่อนำไปร่วมโปรยต้อนรับพระธุดงค์ในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนี ซึ่งภายในงานยังมีนักเรียนจากโรงเรียนวัดขุนทิพย์อำเภออุทัย นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอยุธยา ได้มาร่วมกันปลูกดาวรวย ด้วยความปลื้มปิติใจ โดยก่อนเริ่มปลูกพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์พร้อมทั้งเทศสอนธรรมะ เรื่องอานิสงส์และความสำคัญของการปลูกดอกดาวรวย ซึ่งดาวรวยที่ปลูกในครั้งนี้จำนวน 4,000 ต้น บนที่ดินเกือบ 2 ไร่ของกัลยาณมิตรสมยศ กัลยาณมิตรสนิทขอพร และที่พิเศษคือแปลงดาวรวยแห่งนี้ จะได้รองรับพิธีตักบาตรพระ 111 รูป กลางทุ่งดาวรวย และปล่อยปลา 1 ล้านตัว ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติอีกด้วยสำหรับบรรยากาศภายในงาน คณะกัลยาณมิตรทุกท่าน รวมทั้งน้องๆนักเรียนนักศึกษา ได้ร่วมกันปลูกดาวรวยด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิง พร้อมทั้งปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มีส่วนร่วมในการปลูกดาวรวยในครั้งนี้ ซึ่งการปลูกดาวรวยในวันนี้จะใช้ในโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีปีที่ 3 ที่จะจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ สร้างบุญใหญ่ให้แผ่นดิน โดยจะเริ่มเดินธุดงค์ระหว่างวันที่ 2 ถึง 28 มกราคม พุทธศักราช 2557 รวม 27 วัน
เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดนักสร้างบารมีในต่างประเทศกันนะคะ ซึ่งแต่ละศูนย์สาขาก็มีกิจกรรมและงานบุญให้เราได้รับชมกันอย่างตลอดต่อเนื่องเลยทีเดียว ในวันนี้เรามีภาพกิจกรรมงานบุญของศูนย์ในโซนยุโรปที่วัดพุทธฮัมบวร์กประเทศเยอรมนี และที่วัดพุทธออสเตรีย ส่วนโซนอเมริกานะคะ ที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาไปติดตามได้ใน World News ค่ะ กัลยาณมิตรวาสนาพิรมขวัญได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพุทธฮัมบวร์กประเทศเยอรมนีเพื่อมาเป็นเนื้อนาบุญณเมืองฮัมบวร์กภายในงานทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวาสนาพิรมขวัญนำกล่าวคำถวายส่วนภาคบ่ายสาธุชนทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรวาสนาพิรมขวัญกัลยาณมิตรแกรนแมคเคอร์บวกเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายส่วนสาธุชนทุกท่านร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์พร้อมทางได้รับฟังธรรมะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีสืบไป ด้านวัดพุทธออสเตรียได้จัดโครงการอบรมเยาวชนรุ่นที่ 3 โดยในวันแรกได้มีพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะและพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ส่วนในวันรุ่งขึ้นน้องๆเยาวชนกล้าดีแห่งวัดพุทธออสเตรียได้พร้อมใจกันสวดมนต์นั่งสมาธิออกกำลังกายพร้อมทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธการทำความสะอาดลุกนั่งกราบไหว้ประเคนภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์รวมถึงมารยาทชาวพุทธซึ่งผู้เข้ารับการอบรมต่างตั้งใจและพร้อมที่จะเรียนรู้กันอย่างเต็มที่ ส่วนภาคบ่ายพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องกฎแห่งกรรมและในวันสุดท้ายผู้เข้าร่วมโครงการได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพุทธออสเตรียและวัดพุทธเวียนนาจากนั้นพระอาจารย์ได้เปิดให้ผู้เข้ารับการอบรมร่วมแสดงความคิดเห็นเรื่องวัดในอุดมคติของต่างประเทศก่อนที่จะประกอบพิธีขอขมาพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้รับความรู้มากมายพร้อมทั้งตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป และที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคีภายในงานพระครูวิเทศปัญญาพรประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวรายงานและเปิดงานโดยมีกัลยาณมิตรสุทัศนาศรีอุทิศและกัลยาณมิตรแอนโทนีเบอร์โทลามีในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์ฉลองครบรอบ 10 ปีวัดพระธรรมกายเท็กซัสจากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอมราบรรจงสิริกัลยาณมิตรนิดน้อยปริญโยธานและกัลยาณมิตรหน่วยนาถปริญโยธานเป็นประธานตักบาตรและนำกล่าวคำถวายสังฆทานส่วนภาคบ่ายคณะเจ้าภาพตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีซึ่งประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรเกรียงชัยและกัลยาณมิตรอุบลรัตน์รัตนาสินโดยมีกัลยาณมิตรหทัยรัตน์โบเนียและครอบครัวเป็นตัวแทนอัญเชิญผ้าไตร จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรไทยรัฐโบเนียกัลยาณมิตรเจสสิก้าโบเนียและกัลยาณมิตรโฮเซ่โบเนียได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินและน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับสาธุชนทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรจากศูนย์สาขาต่างประเทศทุกๆศูนย์เลยนะคะที่ได้ร่วมกันส่งข่าวสารกิจกรรมงานบุญมาอย่างตลอดต่อเนื่องให้พวกเราได้ปลื้มปิติกันทุกคนค่ะและในช่วงสุดท้ายนี้นะคะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์วารสารอยู่ในบุญตั้งแต่วันแรกของปีสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตให้มีดวงปัญญาสว่างไสวนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งปวงด้วยการจารึกชื่อเจ้าภาพกิตติมศักดิ์กิตติมสุขและกิตติมเสริมตลอดปีสอบถามรายละเอียดได้ที่กองทุนอยู่ในบุญหมายเลขโทรศัพท์ 086-771-2268 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะและขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมจัดพิมพ์ปฏิทินทบทวนบุญปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2557 โดยร่วมจารึกชื่อห้างร้านและบริษัทของท่านเพื่อมอบให้ลูกพระธรรมทั่วโลกและใช้ในเส้นทางธุดงค์ธรรมชัยปีที่ 3 ให้คุณพระศรีรัตนตรัยไปประทับอยู่ในใจทุกๆวันให้ร่ำรวยราบรื่นสำเร็จเป็นอัศจรรย์ตลอดปีใหม่นี้ค่ะสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-771-2268 หรือเจ้าหน้าที่กองรับบริจาคและผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัดค่ะ
ทั้งหมดเป็นข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะหากท่านใดพลาดการรับชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/tvdmcnews ค่ะหรือว่าจะส่งข่าวมาเพื่อให้เราได้ออกอากาศนะคะก็ส่งมาได้ที่ tvdmcnews@gmail.com ค่ะวันนี้คุณภัทรพรศิลปาจารย์และดิฉันพัชราสวัสดิเวทินพร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ